อืมใช่
ทุกคนชอบดอกไม้ไหมคะช่วยคอมเมนต์บอกข้างล่างหน่อยเผื่อเอนจอยจะเอามาต่อรองกับพี่บอยครั้งหน้า
อืม โอเค
จอยก็ชอบดอกไม้อยู่แต่ว่าเอนจอยเริ่มเบื่อแล้วไง
อืม ได้โหนี่ถ้าทุกคนบอกไม่ชอบนะไม่ไปละเลิกไปเลยทุ่งดอกไม้เนี่ย <laughs> จริงเอาอ่ะ
และอยากถามทุกคนด้วยนะครับว่าชอบสวนไหนนะครับ ระหว่างนี่ครับสวนนี้ 70 บาทนะครับ The Village Farm to Cafe ครับ ตัวเมืองกาญจนบุรี เป็นทุ่งดอกมากาเร็ตนะครับ แล้วก็อีกที่ครับ ทุ่งดอกคอสมอสนะครับ ที่ บ้านไร่นายรุ่งนะครับ ที่นี่ค่าเข้า 30 บาทครับ อำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรีเหมือนกันครับ ความเห็นทุกคนจะช่วยได้มากเลยครับ
เย้
ไม่
เดี๋ยวใส่หน้ากากก่อน
ไม่เอามาพี่บอยบังคับมา
เออไปนั่งพักได้
พี่บอยบอกอยากพาทุกคนมาดู ให้พี่บอยพาทุกคนไปดู
อืม เอาละครับทุกคนครับเดี๋ยววันนี้มาอัปเดตคาเฟ่อีกที่หนึ่งนะไม่ใช่คาเฟ่ดิเป็นสวนดอกไม้ บ้านไร่นายลุงที่กาญจนบุรีนะครับบ้านไร่นายลุงเอาแค่พูดเรียกผิดแล้วนี่เห็นป่ะด้านหลัง มีค่าเข้าด้วยป่ะ คนละ30 บาท คนมาเยอะมากเลยครับดูดิครับมีรถจอดข้างหน้าเป็นลานจอดรถครับ ไปครับ ได้ตั๋วเรียบร้อยครับคนละ30 บาทนะครับค่าเข้า โอ้เมื่อกี้เห็นคนถือน้ำอ้อยขอกินน้ำอ้อยก่อนแล้วกันนะ
โอ้ใช่
แล้วเดี๋ยวพาไปถ่ายรูปด้านใน ของโปรดไง
น้ำอ้อยจริงๆด้วย
ใช่ไหม
อินซีด้วยอินซีด้วย
เยี่ยม จริงด้วยน้ำอ้อยสุพรรณว่ะอ๋อนี่ฤดูอ้อย นี่ฮะขวดละ20คนละขวด
คนละคน
โอ้ยหมดแล้ว
เท่าไหร่
มีขายข้าวกล่องด้วย
อันนี้
พี่ดีกว่า ครับ คุณแก้ว ถึงโอ้มี โลโก้ ที่นี่ด้วยอ่ะบ้านไร่นายรุ่ง ครับทุกคนเราจะไปเข้าไปเที่ยวถ่ายรูปกันข้างในดีกว่า ไปเทคภาพสวยๆอันนี้เป็นทุ่งดอก
คอสมอส
คอสมอสชื่อภาษาไทยดาวกระจายใช่ไหมดาวกระจาย
โอ้ ไปแล้วหนูรีบ
ไปไหน ไม่ใช่เราเอารถมา
ต่อไปหนูจะเป็นคนใช้พี่บ้างไปเดิน
นี่ด้านหน้าจะมีแบบจุดถ่ายรูปนะครับหลายจุดเลยเนี่ย มีจุดให้ยืนถ่ายด้วยเนี่ย ตรงนู้นก็มีอีกเซตหนึ่ง ด้านทุ่งดอกไม้ด้านนี้ก็มีเนี่ยนี่ตรงนี้ก็มีอีกเซตหนึ่ง คนก็ยังมาเยอะนะฮะ มาดูดอกคอสมอสเนี่ย นึกว่าจะไปดอกไอ้สีขาวๆนั่นกันหมดละ
ขาวขาว
ไอ้ที่เชียงใหม่อะ ดอกอะไรอะ
คัตเตอร์เหรอ
ดอกคัตเตอร์
อู้อันนี้สีสวยนะ
แต่เราก็จะเข้าไปในนั้นไม่ได้นะครับ รู้สึกว่าจะมีแบบเป็นจุดๆอะที่เข้าได้แต่ว่าพื้นที่บางจุดนี้เขาก็เข้าไม่ได้นะจะขึงเชือกไว้ โอ้อย่างเงี้ยซอยนี้เข้าได้ เนี่ย
Cityscapes askew,
เราจะเข้าได้
stuck inside at noon, out where the stars forget to shine.
วันนี้เอนจอยอยากเป็นตากล้องครับ ก็เธอ
เอนจอยไม่อยากเป็นแต่จอยแค่ไม่อยากถ่ายรูป
มีเลนส์35ใช่ไหมล่ะ แน่ไม่อยากถ่ายรูป
ไม่ชอบถูกถ่ายรูป
<laughs> เนี่ยถ่ายรูป ใครไม่ชอบถ่ายรูปนี่เห็นไหม
เดี๋ยวหนูต่อ
เลนส์ใหม่ครับเลนส์ใหม่อันนี้ซื้อเลนส์ใหม่ใหม่ครับ
เดี๋ยวหนูจะเป็นคนพี่เป็นคนใช้พี่บ้างไปเดิน
ได้เลยเป็นคนใช้ คานเข่าไปซื้อน้ำมาเดี๋ยวนี้คานเข่า
ไม่ใช่อย่างนั้นคนใช้พี่บ้างคนคอยใช้พี่อ่ะพี่เป็นคนรับใช้ enjoy
<laughs>
ไปเดิน เดินไปเดินกลับมาใหม่เดินไปเดินกลับมาใหม่
เดี๋ยว ถ่ายรูปไหม ข่าวรอพี่บอกตรงนู้นสวยนะถ่ายรูปอย่างเงี้ยพี่พูดอย่างเงี้ย
ทุกคนคะเอนจอยไม่อยากมาทุ่งดอกไม้แล้วเอนจอยเบื่อแต่พี่บอยบังคับเอนจอยมาแล้วเอนจอยก็ไม่รู้เอนจอยก็นึกว่าโอ้เดี๋ยวเราแบบตกลงไม่ไปแล้วไม่ไปที่ไม่มาแล้วเราจะไปแบบที่อื่นนี่พี่บอยก็บอกว่าโอ้มาถ่ายให้ทุกคนดูทุกคนอยากดู จะไปที่ตัวเองชอบอย่างเดียวไม่ได้ไปเผื่อคนที่ดูชอบด้วย
อืมใช่
ทุกคนชอบดอกไม้ไหมคะช่วยคอมเมนต์บอกข้างล่างหน่อยเผื่อเอนจอยจะเอามาต่อรองกับพี่บอยครั้งหน้า
อืม โอเค
เอนจอยก็ชอบดอกไม้อยู่แต่ว่าเอนจอยเริ่มเบื่อแล้วไง
อืม ได้โหนี่ถ้าทุกคนบอกไม่ชอบนะไม่ไปละเลิกไปเลยทุ่งดอกไม้เนี่ย <laughs> จริงเอาอ่ะ
สำหรับที่ตั้งนะครับ ทุ่งคอสมอสบ้านไร่นายรุ่งเนี่ยอยู่อำเภอด่านมะขามเตี้ยนะครับ คืออีกนิดเดียวก็ประมาณสัก 5-6 กิโลถึงตัวอำเภอด่านมะขามเตี้ยละ ถ้าขับรถจากกรุงเทพมาก็ระยะทางประมาณสัก 150 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็เวลาเปิดปิดของที่นี่นะครับ คือตั้งแต่ 8 โมงเช้าเลยครับ จนถึง 6 โมงครึ่งนะครับ มาเที่ยวกันได้ครับผม
How far you'd fall were you to call? Hold your breath, it'll all be over soon.
Stuck inside this cage that's built.
ผมรู้สึกว่าสวนนี้นะตอนมาตอนเย็นนะแสงมันย้อนแสงนิดนึงนะจากทางเข้าอ่ะเราต้องเดินเข้ามาสุดเลยนะแล้วถ่ายย้อนกลับไปถ้าตอนเย็นอ่ะ มันถึงจะแบบไม่ถ่ายไม่ย้อนแสงมันจะถ่ายสวยกว่าแต่ setting ส่วนใหญ่มันจะยิงมาทางฝั่งนี้ไง มันก็จะ เหมาะกับตอนเช้ามากกว่านะถ้าให้พูดจริงๆตามแสง
Cityscapes askew, stuck inside at noon, out where the stars.
เดี๋ยวเรากลับดีกว่าครับ มาหวานแล้วครับ จะหันแล้วมันก็
ต้องมาตอนเช้า
คนเยอะด้วยต้องมาตอนเช้าๆหน่อย
ขับรถมาซื้อน้ำอ้อย
<laughs> ไปซื้อน้ำอ้อยดีกว่าจองน้ำอ้อยไว้5 ขวด
Hold your breath, it'll all be over soon.
มาอีก สวนหนึ่งครับเดือนที่แล้วก็มาที่นี่นะกิริมันตานะฮะ ก็ เดือนที่แล้วนี่ดอกไม้ของเขายังไม่บานแต่ตอนนี้บานแล้วก็เลยกลับมาอีกรอบหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวพาไปดู อันนี้จะ เทียบกับเมื่อกี้เลย <laughs> อันไหนจะสวยกว่ากันนะเผื่อคนชอบ เขามีชื่อหนึ่งว่า The Village Farm to Cafe นะครับตรงเนี้ย
ก็ที่นี่นะครับด้านหน้าเขาจะเป็นแบบลานจอดรถกว้างๆนะครับแล้วก็มีคาเฟ่ตั้งอยู่ด้านหน้าด้วยมีร้านอาหารด้วยนะครับ
โอ้นู่นฟาร์มดอกไม้อยู่ทางนู้นนู่นนะไกลๆนู่น
ส่วนด้านหลังนี่จะเป็นโซนสวนครับเป็นสนามหญ้ากว้างเลย นะฮะ ฟาร์มดอกไม้จะอยู่ด้านในสุดด้านนู้นเลยครับ แม่มีเก้าอี้ชายหาดให้นั่งชมวิวกันเพลินๆนะฮะซื้ออาหารซื้อขนมมานั่งกินตรงนี้ได้
ซื้ออาหารมานั่งกินได้อ๋อมีซุ้มอาหารอยู่ตรงนี้
เอนจอยยอมแพ้ คือเอนจอยจะเก็บ ภาพจากข้างนอกให้ทุกคนดูนะคะ แล้วก็ไปหาของกิน แถวๆนี้
คนมันเยอะไงครับ ไปดูค่าเข้าหน่อยครับว่าที่นี่ขายบัตรยังไงครับ
พาไปดูค่าเข้าครับอุ้ยเด็ก100 เซนติเมตรเข้าฟรี แต่บัตรค่าเข้าคนละ70 บาทนะครับทุ่งมากาเร็ต
ก็เป็นอีกหนึ่งทุ่งดอกไม้ครับที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนะครับโดยเฉพาะส่วนนี้เนี่ยอยู่ ในตัวเมืองกาญจนบุรีนะครับ ถ้าขับรถมาจากกรุงเทพนะครับระยะทางประมาณ150กิโลเมตรพอๆกับสวนแรกเลยครับที่เราไปครับแต่เวลาเปิดปิดของที่นี่นะครับคือ 10:30 นจนถึง 3 ทุ่มครับก็อาจจะตอนค่ำๆก็จะมีแสงเย็นๆเปิดไฟสวยๆด้วยนะครับสวยดี
ไม่รู้ว่าเพื่อนๆชอบหรือเปล่า คลิปนี้นะคะ ถ้าชอบไว้คอมเมนต์ข้างล่างบอกกันนิดนึง แล้วก็ถ้ามีที่ไหนอยากให้เราไปก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างเหมือนกันค่ะ ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้า บ๊ายบาย ฝากกด subscribe ช่องท่องเที่ยวสะดุดตาด้วยนะคะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ